สวัสดีค่ะวุ้นแฟนซี .com นะคะ วันนี้เราจะมาทำวุ้นไอติมนะคะ จากบล็อกไอติมนี่กัน เราจะทำวุ้นไอติมสายรุ้งนะคะ วิธีทำจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเพื่อนๆอย่าลืมกด Subscribe เราด้วยนะคะเราจะทำสายรุ้งนะคะ เราจะใส่สีด้านล่างสุดเป็นสีชมพูเนาะ เอาเขาออกก่อน นี่ แล้วก็จะทำวุ้นกะทินะคะ เพราะว่ากะทิเนี่ยเราต้มไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถดูคลิปต้มกะทิได้เลยนะคะ เรามี ก็ใส่สีหยดลงไปนิดนึง เราจะใส่ชั้นหนาบางยังไงก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของเราก็ใส่สัก3ช้อนเนาะ ชั้นต่อไปนะคะ นี่เขาเซตตัวแล้ว มันจะเป็นแบบนี้ เราจะใส่สีเขียวดีกว่าเนาะ เราใช้สีเขียวแอปเปิลนะคะ มันจะเป็นสีเขียวอ่อนเอาช้อนรองนะคะ ถ้าเราจะเท แล้วก็ทำแบบนี้ก็ได้เดี๋ยวเราจะใส่อีกสีหนึ่งนะคะ ชั้นสุดท้าย ต่อไปนะคะเราจะใส่อีกชั้นหนึ่งนะคะ เราจะใช้สีส้มนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ปักเขาไว้เลยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาแข็งตัวเรากลัวเวลาดึงออกมันจะไม่หลุดมาพร้อมกันนะคะ แล้วก็ ปักเขาลงไปเลย กะตรงกลางๆค่ะ เพราะว่าข้างล่างมันเซ็ตตัวแล้วเราก็ ปักลงไปเลยแบบนี้ เราจะปล่อยให้เขา เซ็ตตัวสักพักนะคะ เพราะว่าเราปิดฝาเขาแบบนี้มันจะ ไม่มีอากาศเข้าเนาะ เขาคงจะเย็นตัวช้านิดนึงนะคะ เพราะว่าเราก็กลัว เวลาดึงออกมันจะไม่หลุดติดกับไม้นะคะ เดี๋ยวเราให้เขาเซ็ตตัว เราก็มือจับก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่ามันเย็นแล้วเราค่อยเอาใส่ตู้เย็นนะคะ ถ้าเราไม่แน่ใจเราก็ใส่ตู้เย็นนานหน่อยนึง เพื่อให้เขาแบบเย็นตัวแล้วเรา ค่อยออกมาแกะนะคะ นี่นะคะ วุ้นไอติมของเราได้ละ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะคะ วิธีการแกะนะคะเพื่อนๆ ไอ้ตรงนี้เมื่อกี้ เราเสียบไม้ไปเนาะ เราก็ดึงเขาออกก่อน เพราะว่า วุ้นเนี่ยนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นบล็อกไอติมเนาะ แล้ววุ้นเนี่ยมันจะดูดกับไอตัวพิมพ์อะนะคะ มันซึ่งไม่ออก เราก็ดึงไม้เขาออกก่อน คือที่เราเสียบไว้เนี่ย เพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ว่ามันอยู่ตรงกลางนะ แล้วก็เวลาเสียบมันจะได้ออกมาสวยเนาะ เราดึงเขาออกก่อนแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาแกะนะคะ ถ้าเพื่อนๆดึงออกแล้วไปบิดมันวุ้นของเราออกมามันก็จะไม่เป็นไม้นะคะ มันก็จะเสียเนาะ เสียรูปเนาะ วิธีการแกะนะคะเพื่อนๆ เราก็ใช้เห็นไหมคะ มันจะดูดติดแบบนี้เลย มันจะไม่หลุดเลย เห็นไหมคะ วิธีการแกะเราก็ใช้ไม้จิ้มฟันก็ได้นะคะ ดันไปเห็นไหมคะ แล้วไอ้ตรงไอ้ฟองอากาศเนี่ยมันจะเข้าไปแบบนี้นะคะ พอไปถึงใกล้ๆสุดนี่ปุ๊บ นี่ แล้วมันก็จะหลุดออกแบบง่ายๆอย่างนี้ นี่ แล้วเราค่อยมาเสียบก็ได้นะคะ เนี่ย แต่ที่เราเสียบเมื่อกี้คือเราอยากให้แบบมันอยู่ตรงกลางสวยๆแบบนี้ค่ะ นี่เห็นไหมคะ หน้าตามันเป็นแบบนี้ ต่อไปเราจะแกะอันต่อไปนะคะ วิธีทำเสียบกับไม้ไอติมก็เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆอาจจะ เทวุ้นลงไปแบบนี้เป็นชั้นๆ แล้วเพื่อนๆก็เอาไม้ไอติมเสียบทีหลังแบบนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้ามีไม้ไอติมแบบที่เป็นไม้นะคะ เราก็สามารถเอาเสียบแบบนี้ได้ทีหลังนะคะ